โอเคชุด ซ่อมปั๊มนะครับก็จะมี ชุด O-ring ซีลต่างๆแล้วก็ฟีดหลังตัวนี้เป็นปั๊มถอดนะครับสภาพสวยๆแล้ว regulator ของฟีดก็จะเป็นของเก่าถอดนะครับ แผ่นฝาหลังก็สวยอยู่นะครับชุด O-ring เปลี่ยนใหม่ ACV จะใช้ของเก่าไปก่อนนะใช้ได้อยู่ ก็ไปล้างเอา ล้างเดี๋ยวล้างให้นะครับเทสก็ใช้ของเดิมฝาปั๊มก็เราก็ทำการ ล้างพ่นทรายให้เรียบร้อยนะครับเงาวิ่งเลย นะครับประมาณนี้ข้างในสะอาดหมดรูน้ำมันรูเล็กๆตรงนั้น นะครับตรงหัวมุมนั้นไม่ตันนะครับ เราจะมองจากด้านหลังมันจะทะลุนะครับ ก็จะมองจากด้านหลังมันจะทะลุ นะครับไม่ตัน เรามองไม่เห็นนะครับ จากกล้องมองไม่เห็นแต่สายตามองเห็น ครับมันจะมีรูเล็กๆอยู่รูนึง นะครับมันจะมองเห็นอยู่ ถ้าเราไฟส่องนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมทำการ ประกอบแล้วส่งคืนให้นะครับก็ชุดที่เปลี่ยนก็คือพวกนี้เดี๋ยวผมส่งคืนไปด้วยนะครับ โอเค